สวัสดีครับก็ผมนิทานชดีประเสริฐวันนี้ผมจะมาทำอาหารนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมเนื้อครับ เนื้อที่ผมจะใช้เป็นเนื้อ เนื้อ โคขุนหมักพร้อมปรุงแช่แข็งนะครับ นี่ นี่เลยครับ ต่อมาก็เราจะหมักเนื้อนะครับ การหมักเนื้อเราก็ใช้เป็นซอสหอยนางรมนะครับ หมักประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับ นี่ อันนี้คือผมหมักไว้แล้วครับ หลังหมักเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ เราก็จะมาทำการย่างนะครับ ไปดูกัน แล้วก็เปิดแก๊สนะครับ ก็ นำเนื้อนะครับที่เราหมักไว้ มาย่างเลยนะครับ ต้องรอร้อนไหมเนี่ย รอร้อนหน่อยนะครับ
เอามามือเอาเลย ไม่ต้องรอกันเลยเอาไปใส่เลย
พอแล้วก็ ใส่เลยครับ
เบาไฟหน่อย เนี่ยค่อยๆขับ โอเคแบบนี้
ย่างประมาณไม่กี่ทีก็จะพลิกดูนะครับ กินมีเดียมแรอ่ะ
กลับดูก็ได้หรือก็ขับไปขับมาก็ได้ขับไปแล้วก็
การถ่ายคลิปคนเดียวนี่มันยากนะ
ไงนะ ใช้ไฟแรงแล้วจะมันไหม้ กลับ
ต่อมานะครับ เราก็จะมาเอาเนื้อขึ้นนะครับ เนื้อที่ได้ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะนำมันเนื้อไปหั่นนะครับ หั่นชิ้นให้พอดีคำนะครับ ไม่ใหญ่มาก ก็ขึ้นเขียงเลยครับ ก็นำไปหั่นนะครับ ผมก็เชฟมือใหม่ครับ ไม่ค่อยได้ทำอาหาร หั่นครั้งแรก แม่บอกใหญ่ไปครับ ก็ดูโอ้โหเนื้อ ก็มีเดียมแรอยู่ครับ น่ากินเลยครับ ก็หั่นๆไปครับ แม่ก็บอกว่ายังใหญ่อยู่ครับ ก็เลยลองหั่นให้เล็กกว่าเดิม หั่นเสร็จก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็แต่จานไม่สวยเท่าไหร่ กินได้อร่อย yes.